สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan บ้านสวนคือกันค่ะ คือเก่า มา กาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ อากาศสุดยอดเลยค่ะ แสนดี <laughs> อากาศดีขนาดอะ แดดออก มื้อนี้ประมาณ กรมอุตุบอกว่าประมาณ 35 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าเป็นอากาศดีขนาดค่ะ แล้วหลังจากพั้นนะ อัน 2-3 มื้อต่อมา พั้นเป็นอากาศนะลดลงเลยค่ะ ก็เป็นอากาศหนาวอีก เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ ผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่บ้านสวนเด้อจ้ะเด้อ อากาศเว้าแล้วเว้าอีก อากาศดีหลายสะออนค่ะ มากินกับกล้วยส้ม กล้วยส้มหวีสุดท้ายค่ะ ของที่ว่าอันตัด อ้ายตัดลงมา อันมันมีห้าหวีเนาะค่ะเนาะ หวีหนึ่งพั้นอันลิงเอาไปกินซะค่ะ ตอนนั้นว่าสงสัยว่าประหลาดใจว่าอันกล้วยแต่มันเป็นหมด คำกล้วยหวีหนึ่งก็หนักประมาณ 2 กิโลครึ่งพุ้นเนี่ยค่ะ มันหนักเนาะค่ะ เบิ่งหน่วยส่ำแขนเด็กน้อยนี่ค่ะ <coughs> เอื้อยเพิ่น <coughs> อาทิตย์ก่อนเอื้อยเพิ่นเอาไว้นำข้างนอกค่ะ บัดนี้เอื้อยเลยเอาเข้าตู้ครัวนะคะ ก็มาสังเกตเบิ่งลิง พี่ลิงมันก็มาคู่มื้อเลยค่ะ แต่บ่มีกล้วย ก็เลยมาเก็บอุปกรณ์อันพวกเครื่องครัวหม้อตะเหลือเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันบ่มีแต่ก็เอาเข้าตู้ บ่ได้เอาปล่อยไว้ค่ะ เพราะเฮาก็บ่รู้ว่าอันมันเป็นเตอเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาอยู่นำป่า เอื้อยอยู่นำป่าเด้ค่ะ <coughs> ป่ามันเป็นป่ายางเนาะค่ะเนาะ ป่ายางกว้าง แล้วก็ถัดจากเอื้อยไปนี่มันสิเป็นป่าไม้ที่เพิ่นบ่ได้เคยอันตัดเลยนะคะ มายาวนานแล้ว เห็นอ้ายบอกว่าคันโตเข้าไปย่างสิ มันสิมีเครือเถาวัลย์ เครืออันไม้สมัยรุ่นเก่าๆ นะคะ ที่ว่าเพิ่นบ่ได้อันทำลาย เพราะว่าสวนนี่มันเพิ่นบ่ได้ เจ้าของเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งค่ะ แล้วมันเข้ายาก มันบ่มีทางเข้า เพราะทางเข้าเพิ่นบ่ได้เข้าทางเอื้อยแล้วค่ะ แต่ว่าทางเข้าเพิ่นนั้น ทางเข้าเพิ่นเข้าอีกทางหนึ่ง บัดนี้เพื่อนบ้านเพิ่นเริ่มมาปิด คนที่เพิ่นนั้นบ่เฮอดินเนี่ยค่ะ คนที่เพิ่นบ่เฮอดินนั้นที่ทำถนนนั้นหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ดินเพิ่นยาว วันนี้มันสมัยก่อนมันปู่ย่าตายายเพิ่นเข้า มันมีทางเข้าทางดินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพิ่นมาเอ็ดฮั้วเอ็ดสวนปลูกต้นไม้ ต้นสวน สวนต้นไม้สักเด้อค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยปิด บ่ได้เข้า ทางเอื้อยนี่เพิ่นบ่เคยเข้า เพราะว่ามันคนละทางเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเข้ายากค่ะ ก็เลยเป็นดินตาบอด อันนี้ก็พูดถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ถ้าหมดรุ่นหมดสมัยแล้วก็ พ่อแม่เคยอันเที่ยว เพิ่นบ่ได้เที่ยว สามาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ คนเฮามันเปลี่ยน อันเอื้อยแฮ่งใช้เอื้อฟังก็บ่ได้เว้าเพิ่นดอกค่ะ เพราะมันเป็นอันวิถีชีวิตอันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ อันเฮาน่ะไปเว้าเพิ่นก็บ่ได้ คันเพิ่นบ่เฮอเที่ยวก็คือบ่ได้เที่ยวเด้อค่ะ อันนี้สำหรับอันทางบ้านนอกของเอื้อย Tutaphafan นี่ <coughs> บัดนี้มาเริ่มมาต่อกันสองดินสองเจ้าที่ว่าเพิ่นปิดทาง ทางหลังอันติดกับสวนยางเอ้ยนี่มันเป็นอันสวนใหญ่นะคะสวนใหญ่อันมีสองเจ้าคือกันแต่ว่าลูกหลานมันเป็นอันไปรับราชการอยู่นำตัวเมืองมีไปเป็นมีร้านค้าร้านขายอยู่นำตัวเมืองเพิ่นเลยบ่ได้มาเบิ่งยาวนานแล้วเด้อค่ะปู่ย่าตายายก็เสียไปยาวนานแล้วหลายอุ้ยเป็นเท่าเหลือ30กว่าปีแล้วว่าบ่เห็นมาเบิ่งเลยค่ะบ่ได้เข้ามาเบิ่งเลยก็คือป่าก็คือเป็นป่าดงดิบเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยบ่ได้เข้าไปดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยก็มันบ่แม่นขี้ดินเอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งนำเพิ่นของเอ้ยก็มีเอ็ดฮั้วเอ็ดสวนเสิอันรั้วหนามมักจับ <coughs> อย่างดีอ้ายเอ้ยก็เป็นคนดูแลเพิ่นอยู่นี้ก็โชคดีไปเอ้ยตุ๊กตาอันแต่ว่าอันพวกสัตว์ป่านี่หลายเด้อค่ะพวกอีเห็นพวกกระลงกระรอกนี่ค่ะเห็นคนเข้าไปอันมุดเข้าไปอันยิงดีอยู่ค่ะอันที่นำป่าที่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเบิ่งถือกล้วยส้มโสสะอ่อนเพิ่นค่ะเรือเอาหวีกล้วยออกมาอันนี้ก็ต้องกินให้มันหมดภายในอันอาทิตย์นี้นะคะคำสะพันก็สุกงอมเกินเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เรื่องอันเว้าเรื่องป่าค่ะก็เลยเห็นอันเอ้ยกับอายว่าคนเพิ่นก็เลยเอาลิงมาปล่อยอ่ะกินกล้วยส้มไปนำกันกับกาแฟเนาะค่ะเอาลิงมาปล่อยไว้หลายสิบปีแล้วล่ะค่ะสมัยแม่เอ้ยตุ๊กตายังอยู่เพิ่นก็ลิงเพิ่นก็เคยมาอยู่นำสวนนี่ค่ะแม่เอ้ยมาเอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนมันเป็นสวนยูคาเต็มเลยค่ะนี่แล้วก็มีการเอ็ดสวนมักถั่วดินมักแตงโมมักแตงไทยมีหมดค่ะสวนปออยู่นี่เต็มเลยค่ะเพราะมันเป็นสวนบรรพบุรุษเนาะค่ะเนาะแต่พอเอ้ยมาซื้อเอาอันมันก็เลยมาเป็นของเอ้ยตุ๊กตาหมดวันนี้ว่าหันเถอะปะมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่กว้างกว้างค่ะใหญ่หลายเอ้ยก็ลงมาเลยลงอันป่ายางเมื่อ30ปีที่แล้วก็เอ้ยลงไปมันก็หลายละพันกว่าต้นนะคะอยู่นำสวนเอ้ยนี่เยอะค่ะสวนป่ายางเยอะสวนใหญ่ว่างั้นเถอะก็พอดีอ้ายเพิ่นกลับมาแต่สมุยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมันอันเศรษฐกิจมันตกเพิ่นก็เลยมาอยู่เฮอเอ้ยก็เลยมาปลุกเฮียนปลุกเตอเอ้ยอันกาแฟกับแฟนเอ้ยตุ๊กตาอันอ้ายเอ้ยตุ๊กตามันก็อยู่ข้างหลังก็อยู่คนละที่หรอกค่ะแต่อยู่บริเวณเดียวกันบ่มีเพิ่นยุ่งเพิ่นดอกก็คืออันสิทธิต่างคนต่างอยู่เนาะค่ะเนาะแซ่บขนาดเลยมันก็เลยที่มาของพี่ลิงค่ะแต่ว่าเป็นลิงตัวผู้มีอยู่ตัวเดียวค่ะ ลิงตัวใหญ่เด้อค่ะ อ้ายเอ้ยบอก อ้ายเอ้ยตุ๊กตาบอก ตัวส่ำหมาใหญ่นะมันบอก แต่ว่าเป็นลิงตัวผู้ มันบ่มีตัวแม่ มันก็เลยบ่แพร่พันธุ์ มันก็อยู่นำป่าดงดิบเนี่ยค่ะ ข้างๆ แต่ว่ากลาง บางเทื่อเอ้ยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าวิถีลิงมันอยู่แบบใดเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เห็นเสียงจ้วงจ้างจ้วงจ้าง เอ้ยก็บ่ได้ออกมาเบิ่งเด้อค่ะ ก็เอ้ยก็บอกแฟนเอ้ยว่าลิงมันก็ได้มาเบิ่ง อันมื้อเช้านี้ก็เป็นอันฮอยย่างลิงดอก เพิ่นมาหาอันกล้วย เอ้ยว่า หม่องที่เพิ่นเคยอันมาเอาอะนะคะ <coughs> บัดนี้มันบ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เว้าดอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ มีแต่เอ้ยกับอ้ายบอกว่าระวัง เพราะว่าอย่าไปอันนั้น เพราะเฮาบ่รู้ว่าลิงเพิ่นน่ะอันเจอดีหรือว่าเพิ่นน่ะอันนั้น ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าอาหารมันก็เยอะค่ะลิง เพราะว่ากล้วยมันหลาย เฉพาะนำเฮือนเอ้ย นำสวนเอ้ยตุ๊กตานี่ก็กล้วยเยอะ แล้วก็เพื่อนบ้านมันก็ปลูกอีกก็เยอะเนาะค่ะเนาะ รู้ทางกิน แล้วของปงของป่า อาหารป่าก็หลายทางข้างเหนือนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าอันธรรมชาติที่ว่ายังบ่เคยอันม้างป่าว่างั้นเถอะปะ <coughs> เอาโทษหลายๆ อ่ะ กินกาแฟก่อนแม่ค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาด เอ้ยว่าสงสัยมื้อนั้นเพิ่นกินน่ะหนักเป็นหลายกิโลแล้วค่ะลิง เพราะกล้วยอันส้มนี่มันหวีใหญ่เนาะค่ะเนาะ หวีที่เพิ่นกินนั้นเอ้ยออกสองลูกค่ะ นอกนั้นลิงกินหมด <laughs> สงสัยอันท้องหนักต้นๆล่ะค่ะ มีแฮงขนาดเลย หอมหวานธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วเด้อค่ะเด้อ ยางมันก็หลายๆเด้อค่ะ กล้วยส้มเนี่ย ยางกล้วยก็มีคุณค่าเนาะค่ะเนาะ เคลือบลำไส้ว่างั้นเถอะปะ กาแฟก็หมดแล้วค่ะ เอา เอ้ยสิบ่เฮ็ดคลิปยาว เพราะมันน่ะลงยากค่ะ จักหน่อยเป็นมื้ออื่นตอนแลงพุ้นจั่งได้อัน <coughs> อัปโหลดเทื่อเนาะค่ะเนาะ หมุนอยู่แบบนั้น เพื่อนๆมีแต่ความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใส เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มานั่งกินกาแฟกับเอ้ยคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็โชคดีกันทุกบ้านทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ